สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆร่วมโลกเบิดทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับพ่อใหญ่สายอบต Channel คือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากพ่อใหญ่สายบ่ได้ลงคลิป มาหลายเดือนแล้วครับพี่น้อง คือ ช่องพ่อใหญ่สาย อบต ช่องเก่าล่ะพี่น้อง มีปัญหา <coughs> เพราะว่าพ่อใหญ่สายซื้อโทรศัพท์ใหม่ ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว ย้ายช่อง ย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาใส่เครื่องใหม่ มันก็เลยมีปัญหาพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็มาขอสวัสดีทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี พ่อใหญ่สายอยู่ทั่วโลกแล้วครับพี่น้องเนาะ ที่ติดตามชมวิถีชีวิต ของพ่อใหญ่สายอบต ตั้งที่ผ่านมาก็ เอฟ ซี พ่อใหญ่สายก็บ่หลายบ่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ สามพันสองร้อย กว่า คน สามพันสองร้อย กว่าชีวิตนี่นะครับพี่น้อง ที่ติดตามชมวิถีชีวิตของพ่อใหญ่สาย แล้วก็สาระ ทั่วไป อันคลิปของพ่อใหญ่สายก็มี เป็นวิถีชีวิตนั่นแหละครับทำไร่ทำสวนอยู่กับฮั้วกับสวนสวนยางสวนปาล์มสวนไผ่นั่นแหละครับพี่น้อง แล้วก็งานสาระทั่วไปก็นำวัดนำวานำโรงเรียนนำกีฬา ศิลปวัฒนธรรมแล้วครับพี่น้อง ด้านกีฬากีฬางานอบตพ่อใหญ่สายก็มีคลิปทั่วไปลง พ่อใหญ่สายเห็นว่าสองปีเศษๆพี่น้องก็ได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วล่ะได้รับพินได้รับใบประกาศนี่นะครับพี่น้องนี่ครับภาษา ภาษา YouTube นะครับพี่น้องเนาะในบ้าน YouTube อยู่ ถ้าได้พินตัวนี้ ได้อันนี้ก็หมายความว่าช่องเปิดมาถ้าผู้ใดบ่ได้พินก็หมายความว่าก็สร้างว่าเป็นสมัครเล่น อันนี้พ่อใหญ่สาย เอฟ ซี พ่อใหญ่สายถ้าผ่านกฎผ่านโปรคือช่องเก่านะพี่น้องเนาะ หนึ่งพัน เอฟ ซี หนึ่งพัน ซับภาษา YouTube ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน และก็ สี่พัน ชั่วโมงครับพี่น้องถ้าจังค่อยได้ผ่านผ่านกฎ ผ่านโปรโมชั่นของเขาเจ้าแล้วจังที่ได้เป็นยูทูบเบอร์ครับพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่สายก็ผ่านไปแล้วก็คือว่าเป็นยูทูบเบอร์ มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็มาฝากมา ฝากมา เอ่อวิงวอนหรือขอความเห็นใจจากพี่จากน้องจาก เอฟ ซี พ่อใหญ่สายเด้อพี่น้องอยู่ชาวเพจชาว YouTube อยู่ไสก็แล้วแต่ครับอยู่ทั่วโลกนะครับเนาะเพราะว่าเราเห็นกันเบิดแล้ว วิถีชีวิตของเรา เอ่อซุมื้อนี้เห็นกันเบิดทุกอย่างนะครับเห็นกันเบิด อยู่ทั่วโลกอยู่ขั้วโลกเหนืออยู่ทวีปยุโรปอเมริกา แต่ใดไอทวีปเราเห็นเบิดครับพี่น้อง เพราะว่ามันจะ เห็นกันเพราะว่าโลกไร้พรมแดนเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อวันนี้พ่อใหญ่สายก็ขอมาฝาก พี่น้องเอ่อโปรดให้ความเห็นใจหรือเบิ่งพ่อใหญ่สายติดตามพ่อใหญ่สายถ้าเห็นคลิปนี้แล้วช่องใหม่แล้ว ให้กดติดตามซับกด ซับสไครบ์ กดบักกระดิ่งบักกะโลงพ่อใหญ่สายได้เด้อครับเด้อ เออพ่อใหญ่สายก็ ขอขอบอกขอบใจขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เก่าที่ผ่านมา ก็เบิ่งกันแย่งกันเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตของเฮาก็ จังไดก็ สู้ต่อไปพี่น้องเออ ด้านผลงานหรือ คลิปต่างๆพ่อใหญ่สายก็ จะสรรหาเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของเจ้าของอยู่กับหัวกับสวนแล้วก็อยู่กับ วิถีชีวิตกับงานด้านพัฒนาด้าน สังคมแล้วครับพี่น้องงานอบตทุกอย่างทุกคลิปพ่อใหญ่สายจะเอามาฝากพี่ฝากน้อง ไปเบิ่งนำกันเบิ่งวิถีชีวิตงานของอบตแล้วก็สาระทั่วไปนะครับพี่น้องแล้วก็สมาปิแล้วครับพี่น้องเนาะเอามาฝากพี่ฝากน้อง ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ ขอความกรุณาเด้อครับเด้อ กดติดตาม กด ซับสไครบ์กดบักกระดิ่งบักกะโลงให้พ่อใหญ่สาย อีกหลายๆเด้อครับเด้อให้ได้เป็นยูทูบเบอร์ ที่ผ่านมาก็ถือมามันช่องมันมีปัญหา เข้าหารหัสซอกหาข้อมูลเก่าบ่เห็นก็เลยลงคลิปบ่ได้พี่น้องบัดนี้ก็ถือว่ามาเปิดบ้านใหม่กับแม่นพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องเปิดบ้านใหม่ เอ่อขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมีเสียงดังนิดนึงก็ก็แก๊กๆครับเนาะอยู่บ้านกับบ่เป็นหยังเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากอย่าลืม อย่าลืมกดบักกระดิ่งบักกะโลงนะพี่น้องแล้วก็ขอวิงวอนให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี พยาสายอยู่ไสก็แล้วแต่ให้มีความสุขความเจริญให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ